สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ผมมีพิณโปร่งครับมารีวิวนะครับเนาะรีวิวนะครับถามว่าตัวนี้ไม้หยังครับอาจารย์คือเหลืองอุยหุยดีแท้นะครับเป็นไม้บักมี่นะครับเนาะหรือว่าไม้ขนุนบ้านเฮานี่ล่ะรูปทรงก็สีคล้ายๆสีว่ารูปไข่ก็ คล้ายๆก็ได้นะครับเนาะตัวนี้รูปไข่นะครับ ช่องเสียงเป็นรูปวงกลมนะครับเนาะ สวยงามครับนะครับบ่มีหัวพญานาคนะครับเนาะผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ body หรือว่าโตเป็นไม้ขนุนคอกะไม้ขนุนตัวนี้ที่สำคัญครับบ่มีเจ้าของนะผู้ใดอยากได้ฟ้าวเลยนะครับราคาเท่าไหร่ล่ะครับอาจารย์ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อได้นะครับเนาะ เบิ่งครับ สวยงามนะครับเฮาสิเอาไปเล่นแบบโบราณ นะแบบดีดควบก็ได้หรือว่าแบบ นับเล่น ทีละสายก็ได้ นะครับหรือว่าดีดควบ นะครับผู้ใดสิเอาไปฝึกเล่นนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ของผมกะ 0879322717 0879322717 นะครับตัวนี้บ่มีเจ้าของครับพร้อมส่งนะครับถ้าแม่นเอาก็ติดต่อมาได้ทักไลน์ก็ได้ครับนะครับเนาะแถมสายสะพายคู่โตนะครับสายสะพายนี่เป็นอหย่างวะตีนะครับสายสะพายเป็นเสียกฟางครับ เสียกฟางอย่างดีว่าตัวไปนะครับก็มีมุ้ยๆแน่ล่ะว่านะครับสิว่าเสียกฟางก็บ่แม่นถุงยางก็ว่าได้ นะครับเนาะก็แถมสายสะพายคู่โตไปนะครับแบบธรรมชาติเลยครับนะครับสวยงาม แนวห้อยสายกับสีเงินครับนะครับลูกบิดกับสีเงินนะครับทางหลังกับเป็นแนวห้อยสายกับสีเงินนะครับหรือว่าผู้ใดจะไปฝึกหัดฝึกดีดกะผมติดโน้ตให้น้ำก็ได้ถ้ามันอยากให้ติดโน้ตติดโน้ตให้ได้นะครับบ่มีเจ้าของนะครับเด้อแถมปิ๊กพร้อมครับนะครับแถมปิ๊กอันนี้นะครับส่งได้เลยภายในมืออื่นนะครับเนาะหรือว่าอาจารย์ครับอยากได้กระเป๋าน้ำ ถ้าแม่นบวกกระเป๋าเท่าไหร่กระเป๋าสีสวยงามนะครับเป็นกระเป๋าคู่โตนี่ละนะครับเนาะถ้าแม่นแถมได้กระเป๋าน้ำนะครับรุ่นนี้เอากระเป๋าพร้อมทางในเป็นบุกำมะหยี่นะครับกับ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นครับนะครับราคาบ่แพงนะครับ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นกระเป๋าสวยงามนะครับพินพร้อมกระเป๋า 3,000 กว่าบาทเอาแต่พิน 2,000 กว่าบาทนะครับ087 932 2717 087 932 2717บอสื่อบอวานะครับเนาะทักมาคุยกันนะครับถือใจจังสื่อเอาไปนะครับขอบคุณทุกท่านหลายๆพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ